สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันนี้ ผมก็ได้พระหูยานนะครับ เนื้อ เนื้อชินนะครับมาองค์หนึ่งนะครับ สภาพหน้าสึกนะครับ สภาพใช้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นพระยังไงนะครับ ลักษณะองค์พระก็เป็นลักษณะองค์พระหูยานลพบุรีนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะสึกนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้คือลำตัวนะครับ ช่วงลำตัวก็จะสึกนะครับ ใน บริเวณร่องแขนนะครับ ก็มีลักษณะคราบ ขาวๆปนมาอย่างเงี้ยนะครับผม ตรงนี้ก็ ส่วนที่สูงก็จะโดนโดนถูๆนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเอาไป ใช้ติดตัวอะไรเงี้ยครับ คงถูมานะครับ อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นด้านหลังที่ค่อนข้างสวยนะครับ พระสวย ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบๆนะครับผมมีลาย หลังเรียบมีลายอ่าคล้ายๆเหมือนลายผ้าอยู่ข้างหลังนะครับ หลังเรียบมีลายผ้าอยู่ด้านหลังนะครับ ขนาดก็ ประมาณ สูงประมาณอ่า ประมาณไหนประมาณ กี่เซนไม่รู้ไม่ไม่มั่นใจนะครับผม แต่ก็องค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับนี่ด้านหน้านะครับ เป็นหูยานเนื้อตะกั่วนะครับ ชิ้นตะกั่ว ก็ สวยดีครับผมสะสมนะครับ ไม่รู้แท้หรือเก๊นะครับ ก็เอามา แบ่งปัน ติชมกันได้นะครับผม ก็จะเนื้อสีดำๆนะครับ เนื้อสีดำๆนะครับผม